สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดนันนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทางวิ่งล่างมาที่สองกับสาม มีเลขดับมาให้เป็นแนวทางด้วยนั่นก็คือเลขสี่ใครไม่ชอบเลขดับก็เก็งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไปนะครับ เลขชุดอาจารย์ให้มาทั้งหมดแปดชุดทุกท่าน เน้นมาสอง เน้นมาที่สอง หกกับสาม หกนะครับติดดาวชุดละสามดาวเลยคุณผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับแนวทางล่างของแอดนัน ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์มีข้อมูลล่างมาให้สองชุดมีหนึ่ง สองกับหก สองนะครับ หนึ่ง สองกับหก สองบอกเพิ่มเติมมาบอกว่าเป็นข้อมูลชุดปลดหนี้ เป็นแนวทางของอาจารย์ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางสองตัวล่างชุดเต็มของแอดกลม อาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวมก็ ประมาณยี่สิบชุดผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นกันเอานะครับถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน มาลุ้นกัน งวดนี้จะกลับมาเดินต่อไหม อีกใบหนึ่งของแอดกลมนะครับใบนี้จะเป็นข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ด ใบนี้ก็มีแนวทางมาให้ตามที่เห็นเลยนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา ข้อมูลสูตรนี้ของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน สองใบสองแนวทางของแอดกลมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของดอเด็กชนทุกท่านเด็กชน เลขพวงของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับได้สี่เก้าเจ็ดห้าหนึ่ง ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเด็กชนทุกท่านแอดเด็กชน เลขพวงของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน ได้สี่เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง สี่เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัวอยู่ถัดลงมานะครับมีสองชุดห้าสี่เก้ากับห้าเจ็ดหนึ่ง ด้านล่างสุดเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่างนะครับสี่ชุดด้วยกัน ก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สี่เก้า แล้วก็ สี่ห้า ครับ ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางเด็กชน ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดเน้นบนของแอดเอื้อยลา ชุดสามตัวของอาจารย์ได้ห้า หก สี่ สองตัวมีหก สี่นะครับส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ได้สอง แปดชุดเดียว ตามนี้ครับข้อมูลชุดเน้นบน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดดุยพรันทุกท่าน อาจารย์ให้ข้อมูลล่างมานะครับใบนี้บอกเพิ่มเติมมาบอกว่าเป็นข้อมูลล็อกศูนย์ เลขชุดล่างของอาจารย์ที่ให้มามีอยู่สี่ชุดนะครับ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ เน้นมาสามชุดนะครับ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ วันที่ก็จะอยู่ด้านบน อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัวบนบอกเพิ่มเติมมาบอกว่าเน้นบนนะครับ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกชุดนะครับ สี่สอง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด หกแปด เก้าแปด เน้นมาสี่ชุดทุกท่านขีดเส้นใต้สีแดงก็คือ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ เก้าแปด ในส่วนข้อมูลชุดสามตัวก็จะอยู่ใบนี้นะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่านไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม มีชุดเบิ้ลอยู่ด้านล่างชุดหนึ่งนะครับ ตามนี้แนวทางของแอดดุยพรัน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดสมาร์ททุกท่านเป็นแนวทางสามตัวบน อาจารย์มีแนวทางมาให้สามชุดด้วยกันนะครับ มีแปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ดหก แปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหก นะครับ วันที่ก็จะอยู่ด้านบน สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางกระดานดำของแอดตี๋น้อย งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์ ได้ศูนย์กับสองก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ ส่วนเลขชุดของอาจารย์นั้นก็จะมีเข้าชุดที่เด่นสองนะครับนั่นก็คือสองศูนย์ อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ งวดใหม่คือใบนี้เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สถิติโดยรวมสีงวดหลังสุดแคปหน้าจอเอานะครับไล่เรียงดูได้ สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งกับเก้าทุกท่าน เลขชุดที่ติดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ชุดที่ติดเก้าก็จะอยู่ด้านล่าง ชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูได้ แนวทางกระดานดำของแอดตี๋น้อย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดคนมาหาเฮง อาจารย์ให้แนวทางมาสี่ชุดด้วยกัน มีหก สาม หก สี่ หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ หก สาม หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวแล้วก็สามตัวโต๊ดของอาจารย์ทุกท่าน กลุ่มด้านบนนั้นเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัว แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบเอาแนวทางของอาจารย์เนาะ ต่อมาครับใบนี้ข้อมูลคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของแอดยายผา ใครรอข้อมูลชุดนี้อยู่มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีศูนย์สองไปบนทุกท่าน สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดประจำวันที่สิบหกอยู่ตรงนี้นะครับเลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ แคปหน้าจอเอานะครับด้วยรักแอดยายผา ข้อมูลคู่ท้ายบนล่างชุดเต็ม ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับใบนี้ อาจารย์ให้แนวทางเลขชุดสามตัวมานะครับพร้อมกับเลขเด่นตัวเดียว เลขเด่นของอาจารย์ตัวเดียวนั่นก็คือเลขแปดนะครับ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็จะอยู่ด้านล่าง รวมแล้วก็สิบหกชุดนะครับ ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับใครตามแนวทางของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอด Chalada นะครับเป็นข้อมูลชุดเน้นน่าจะอยู่ที่นี่ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์ตัดเล่นแล้วมีหกหกทุกท่านลงไปล่าง งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขชุดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่านสามตัวให้มาสี่ชุดนะครับ แปด หก เจ็ด แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด เจ็ด แปด ตัดเล่นก็จะมีหก เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด แปดครับ แนวทางของแอด Chalada มาต่อกันที่แนวทางของแอดกิจจานะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้าทุกท่านมีศูนย์สองไปบน งวดก่อนหน้านั้นลงไปล่างนะครับมีหกสี่งวดที่ออกสี่หก งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับได้สาม สี่ หก กับห้า หก เจ็ด แปด ชนกันหกตัวเดียว ชนกันได้ได้ด้วยหกเนาะ เลขชุดของอาจารย์ก็ตามนี้เลยทุกท่าน ชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก่งได้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบัวคำศรี บัวคำศรีงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับมีศูนย์สอง งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับใบที่ผมได้มาอาจารย์สลับเดือนกับ วัน ทุกท่านสลับผิดตำแหน่งเนาะ เข้าใจตรงกันครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ เลขชุดสามตัวได้สี่ห้าหนึ่งกับศูนย์เก้าสี่ทุกท่านสี่ห้าหนึ่งกับศูนย์เก้าสี่ สองตัวก็จะมีห้าหนึ่งเก้าสี่สองหกแล้วก็เจ็ดศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางข้อมูลของบัวคำศรี ต่อมาครับใบนี้ข้อมูลเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลขหกหลุดนะครับหวยออกหกหกล่าง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ